กรังด์ปรีซ์จับมือสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย จัดการแข่งขันแบดมินตันอาวุโสชิงแชมป์โลก Amazing Thailand BWF World Senior Championships Pattaya สองพันยี่สิบห้า บริษัท จี พี ไอ มอเตอร์สปอร์ต จำกัด ในเครือบริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด มหาชน โดยคุณอโณทัย เอี่ยมลำเนา ประธานเจ้าหน้าที่สายการผลิต และคุณพีระพงศ์ เอี่ยมลำเนา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท กรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด มหาชน และกรรมการบริษัท จี พี ไอ มอเตอร์สปอร์ต จำกัด ได้รับสิทธิ์ให้เป็นผู้จัดการแข่งขันแบดมินตันอาวุโสชิงแชมป์โลก Amazing Thailand BWF World Senior Championships Pattaya สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองพัทยา ประเทศไทย โดยได้รับเกียรติจากคุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูล กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล รองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลก และนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมลงนามในสัญญาความร่วมมือการจัดการแข่งขัน และการสนับสนุนด้านเทคนิคต่างๆ รวมถึงการให้สนับสนุนอุปกรณ์การแข่งขันแบดมินตัน และสนามแข่งขันจากบริษัทวิกเตอร์สปอร์ตประเทศไทย จำกัด
ขอบพระคุณมายังกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาด้วย ที่ให้งบประมาณแก่คณะจัดงาน ซึ่งก็ชื่นชมค่ะ ที่ทางบริษัทกรังด์ปรีซ์และบริษัท จี พี ไอ ได้รับความไว้วางใจจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รวมถึงทางเมืองพัทยาด้วย
โดยมิสเตอร์หมิงควิงชาง Managing Director ได้ให้การสนับสนุนอุปกรณ์การแข่งขัน และสนามแข่งขันแบดมินตันแบรนด์วิกเตอร์ ตามมาตรฐาน บี ดับเบิลยู เอฟ ตลอดการแข่งขัน ร่วมลงนามใน เอ็ม โอ ยู กับทางบริษัทอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการลงนามร่วมลงทุนและร่วมมือกันของบริษัท จี พี ไอ มอเตอร์สปอร์ต จำกัด กับบริษัท มีเดียอินเทลลิเจนซ์กรุ๊ป จำกัด โดยนายภวัต เรืองเดชวรชัย กรรมการผู้มีอำนาจ President and ซี อี โอ Media Intelligence Group และคณะผู้จัดการแข่งขันแบดมินตัน Amazing Thailand BWF World Senior Championships Pattaya สองพันยี่สิบห้า โดยนายบุญศักดิ์ พลสนะ ในฐานะผู้แทนของคณะผู้จัดการแข่งขัน ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมทั้งในส่วนนักกีฬา เจ้าหน้าที่ และผู้ติดตามกว่า สามพัน คนจากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ซึ่งเป็นการแข่งขันในระดับสูงสุดเกรดหนึ่ง ที่ควบคุมการแข่งขันและรับรองมาตรฐานโดย บี ดับเบิลยู เอฟ หรือสหพันธ์แบดมินตันโลก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษต่างๆ อาทิเทศกาลอาหารนานาชาติ International Food Festival ที่จะนำเสนออาหารจากทั่วโลกตลอดสัปดาห์การแข่งขัน และการแสดงจากศิลปิน สถาบันการศึกษา และชุมชนท้องถิ่นในเมืองพัทยา ที่พร้อมใจกันมาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อีกด้วย โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี